เถียงกันจนตาดอนครับพี่น้องครับสรุปออกมาแล้วก็คือ
ละกำ
ละกำครับพี่น้องนี่คือลูกละกำนะครับ
คอยมักพับปะ ลูกละกำ
ใครก็ว่าหมากผงมันนี่ไหม
มักผง
ครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ส่งมาให้จ่าเถาะเมืองอุดรนะครับผมก็สิกินนะครับถึงสิกินว่าเป็นผมก็สิค่อยกินไปนะครับ
อันนี้เพิ่นกินทั้งเปียกเลยพะเยาเถาะ
แม่นบ่
หย่ำเลยบ้านข่อยเพิ่นหย่ำมันยังแซ่บเปียกมันจะร้องหย่ำมึงหลายหย่ำมึง
เถียงกันจนตาดอนครับพี่น้องครับใครก็เห็นแต่หมากผงครับส่วนจ่าพงว่าหมากพับนะครับได้สรุปข้อสรุปแล้วก็คือละกำนะครับพี่น้องครับฝากมาเป็นเข่งๆเลย
ละกรรม นะครับขอขอบคุณลูกสาวล่านะครับลูกศรนะครับลูกศรเมืองชุมพรกำลังนั่งเบิงพออยู่
ครับ ครับผม
นะครับเด็กนักเรียนนะครับที่ไปใน้มือนั้นเป็นมูกับลูกชายข่อยเป็นมูกับลูกสาวข่อยรุ่นเดียวกันเดะเลยกับน้องเงิน
โอ เจ้าได้ลูกสาว นานนาน
นะครับลูกศรกำลังนั่งดูคุณพ่ออยู่ขอบคุณมากค่ะลูกศรจากชุมพรนะครับ
ครับ ครับแล้วฉมวกล่ะ
ฮะ
มีลูกศร
มันคนละอันอันนี้ซื้อคนฉมวกมันเป็นเงาไปแล้ว
ไม่มีฉมวกบ่
บอแมน
ครับผม
นะครับแล้วก็บัดนี้ก็มีพี่มีน้องเบิ้งนะครับแล้วก็ไปเบิ้งกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นรายงานจังบาทก่อนจ้าถอเพิ่นบอกว่าลักษณะอากาศทั่วไปประจำมื้อนี้นะครับเมื่อเวลาตี
เพิ่นว่าจังได
4บ่เด้
ครับ
ระบุว่าล่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือนะครับถ้ามันเจ้าอ่านผ่านบ้าครับ พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ อืม
นะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังมีฝนตกกระจายเกือบทั่วไปร้อยละ 40 ถึง 70% ของพื้นที่ได้ปะเนี่ยเถาะ
ครับ
กับมีฝนหนักบางแห่งนะครับในภาคเหนือและกับบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านแพร่สุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์และกระทั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับประกอบไปด้วยขอนแก่น ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคตะวันออกประกอบไปด้วยจังหวัดนครนายกปราจีนจันทบุรีจังหวัดตราดและกับพี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากฝนตกนะครับเพราะว่ามันมรสุมมันไปแห้งในตาต่อ
ครับผม
และกับพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปถึง มือนี้ฮอดมืออื่นนะครับภาคเหนือมีเมฆและมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละ 70% ของพื้นที่และก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านแพร่สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์สิมีอุณหภูมิต่ำ 22 ถึง 23 องศาเซลเซียส
อืม
ว่าน้ำลายกับฟงเซลเซียสมันเซียสแห้งปวดแล้วก็มีอุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 31 องศาเซลเซียสนะครับและก็ลมแปรปรวนความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเฮาเองครับมีเมฆมากมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละ 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส
อืม
นะครับและก็อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 32 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว30 ถึง 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
ครับ
ฝนตกฝนลงก็จะเพิ่งออกไปแข่ง ให้อยู่ในบ้าน
ครับ
อยู่กับกิ๊ก
วาย
นะครับ อยู่กับบ่อยู่ซื่อๆนะครับกับเปิดเบิ่งฟ้าวันใหม่เบิ่งสองจาไปนำ
ครับ ครับลูกอีสานรายการลูกอีสาน
นะครับ ลูกอีสาน ครับบรรยากาศจังสันบ่ต้องออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกครับพี่น้องครับอยู่กับกิ๊กอยู่กับภรรยานะครับอยู่ในห้อง2
พักผ่อน
ต่อ 2แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับเบิ่งบูสกายโอ้เบิ่งฟ้าวันใหม่
ครับ ครับ
ไปก็สิไปบลูสกายอีกแล้ว
แล้วก็น้องสาวจุ๊บแจงนะครับจุ๊บแจงก็นั่งดูอยู่นะคะนะครับ
จุ๊บแจงที่ไหนคะ
จุ๊บแจงรู้สึกว่าจะมาจากชุมพร
เหรอ
นะครับจุ๊บแจงกับน้องสอนน่าจะเป็นเพื่อนกันมู่ลูกสาวข่อยนะครับขอบคุณมากครับคุณลูกนี่
ครับ ครับผมคุณลูก
คุณลูกข่อยคุณลูกข่อย
คุณลูกนะครับอ้าวมาไปเบิ่งอีกทางนี้อีกนะพี่น้องครับขึ้นทางเหนือจักหน่อยครับไปเบิ่งความเดือดร้อนของญาติบุญธรรมที่เฮา
ครับผม ครับผม
เพิ่นเดือดร้อนจังใดบาดนี้ครับดินภูเขาไหลปิดทับเส้นทาง สายปลายไปแม่ฮ่องสอนครับพ่อใหญ่จ๋าครับนี่ก็คือพี่น้องหมู่ญาติบุญธรรมของไทเฮานี่ละนะครับ
ครับผม มันเป็นยังไงญาติบุญธรรมก็เห็นแต่ลูกบุญธรรม
ก็เป็น กับพี่น้องกันนี่แหละทั่วประเทศไทยนี่ก็คือให้ฮักกันแพงกัน
อ๋อ ฮักกัน พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมลูกบุญธรรมญาติบุญธรรม
ก็เป็น ญาติบุญธรรม
บัดนี้ข่อยก็สิมีน้องบุญธรรมซั่น
<laughs> ครับเกิดดินภูเขาสูงกว่า30 เมตรครับพี่น้องครับได้ไหลครับได้เลื่อนไหลลงมาปิดทับเส้นทางถนนสาย1095ปลายครับไปแม่ฮ่องสอน
ครับ
บริเวณดอยกิ่วล่มนะครับหลักกม.ที่
ครับผม
24โดยมีสาเหตุจากฝนตกหนักพ่อใหญ่จาครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
เป็นเวลาหลายมื้อ
ครับ
ทำให้การสัญจรผ่านไปมา ของผู้ใช้รถใช้ถนนสายดังกล่าวเนี่ยติดขัดอยู่โดนหลายชั่วโมง
ครับ ครับ
อยู่โดนก็ขึ้นหลายอยู่นานหลายชั่วโมงครับด้านเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง
อยู่นาน ทั้งหลวงสนอก
ทางหลวงครับพี่น้อง
บ่มีดอกทั้งหลวงน่ะ
<laughs> กรมทางหลวงชนบทได้เร่งนำเครื่องจักรยนต์ มาเคลื่อนย้ายก้อนหินขนาดใหญ่และกระกิ่งไม้ออกจากเส้นทางเพื่อเร่งเปิดเส้นทางสัญจรให้ได้โดยเร็วครับนอกจากนี้ก็ยังพบจุดที่เกิดดินเลื่อนไหลอีก4หม่องครับพ่อใหญ่จาครับ
ครับ ดินสไลด์
ดินสไลด์ครับถนนสายเดียวกันว่าซั่นแต่บ่มีการกีดขวางจราจรแต่อย่างใด
ครับผม
ทางด้านนายเพิ่มวิทยาโอ้สื่อขึ้นมนแต่มาเพิ่มวิทยา
ครับ
กันกระทงครับกันกระทง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพิ่นก็เปิดเผยว่าช่วงนี้ครับ หน้าฝนนะครับหน้าฝนและเกิดน้ำไหลหลากในหลายพื้นที่
ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนถึงขั้นวิกฤตน้ำหลากว่าซั่นเพิ่นว่าและมีผู้เสียชีวิตไปแล้วจำนวน2รายที่บ้าน
ครับ
ในสอยอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยบ่ประมาทครับพี่น้องครับจึงขอเตือนครับประชาชนเพิ่มความระมัดระวังนะครับในช่วงนี้นะครับไปใส่มาใส่ก็ให้ระวัง
ครับ ครับ ให้เรามาระวัง
ครับผม
ว่าเรื่องหลักกมหลักกิโลเมตรกม มันมีคนเมาเหล้าคนเมาเนี่ย
ครับ
สุราเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้ากินแล้วมันจะเมา
ไม่ดี ครับ
พอดีเพิ่นเมาเหล้านะเพิ่นยางไปเพิ่นก็เลยไปฉี่หมายถึงไปเหี่ยวเนาะ
เมาเหล้า ไปเหี่ยว
ไปเหี่ยวเสละกิโลเมาไปตัวใจตัวกลัวมันเนี่ยเพิ่นก็เลยเหลียวไปเห็นหลักกิโลโอ้นายกรม2ว่าซั่นว่าอีนี่ก็เขียนว่า2 กมนะ
ครับผม
ไปอ่านกลับกันเนี่ยโอ้นายกรม2ตายแต่อายุยังน้อยเนาะเจ้าเนาะว่าท่านว่าเพิ่นนี่ว่าเป็นหลุมฝังศพมันบ่แม่นมันเป็นหลักกิโล
ครับ ครับ นี่แหละเมา
โอ้นายกรม2ว่าท่านว่า
ครับ
ตายตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะเท้าโตว่าท่านว่านี่แหละคือฉี่เหล่ามันสับสนเลย
อีก 2 กิโลเมตร
อีก2 กิโลเมตร
อีก 2 กิโลเมตรก็ถึงเป้าหมาย
ตัวเองก็ไปตีเป็นว่าหลุมฝังศพนายกรม2 ขวบว่าท่านว่าตายตั้งแต่อายุยังเล็กนะว่าท่านว่า
ครับ นี่แหละครับพี่น้องพิษภัยของสุรามันบอกเข้าไผออกไผที่พ่อยายจาข่มขืนลูกเจ้าของข่มขืนลูกเลี้ยงนะครับแล้วก็คนใกล้ชิดเดือดร้อน
ครับ ครับ ก็ แม่น นั่นแล้ว ครับผม
แล้วครับก็ขอเตือนไปหาผู้เสพรายใหญ่ผู้ค้ารายย่อยนะครับเรื่องยาบ้านี่เศร้าซะ
ครับผม ผู้เสพถึงตายผู้ขายติดคุกบ่มีไผรวยย้อนยาเสพติดรวยอยู่แต่กับบ่ได้ใส่ตายคือเก่า
แมน ครับผม แล้วก็ยึดมาเป็นของพวกเขา
ถูกต้อง
นี่
สมบัติเป็นของชาติ
ได้มาเป็นพันๆล้านนะครับพี่น้องครับ
เบิดคือเก่า
เบิดคือเขาครับพี่น้องในที่สุดบ้านแตกสาแหลกขาด
ครับผม ครับ
นะครับเจ้าของเขาไปอยู่ในคุก
เรียบร้อย ครับ
ลูกเมียก็อับอายขายหน้าคนบ่มีหม่องสิอยู่ให้เลิกซะ
แมน และบัดนี้มาขอขอบคุณแฟนคลับรายการเฮาหน้าจอว่าไม่ว่าจะเป็นบัวพ้นน้ำ
ไปอีก
นะครับดีใจที่พบจ่าพงนะครับที่ชุมพรปากฮอดจ้าเถาะหลายคนอยู่นี่
คน ครับ
คนถามหาเจ้าบักหลายเมื่อวานนี่
ครับขึ้นฮอดขึ้นฮอดครับ
แล้วก็เพิ่นบอกว่าคุณสอนพูดถึงหนูกับเพื่อนๆด้วยนะคะคุณพ่อค่ะคุณลูกนั่นนี่แล้วก็คุณจุ๊บแจงนะครับแล้วก็อ้วนจังหนูนิวพักดีรักพ่อหลวงแล้วก็อาจารย์บังออนแล้วก็คุณนีน่าคุณชัดชัยวชิระเดชวงศ์นะครับแล้วอันนี้ก็คือพี่จิ๋วกับนางเบิงคุณหนูกัญญาสุทิพย์คุณพันนีโคจารีคุณวรรณการเกษตรตำบลกุดประดุกคุณอนุสรณ์ประวัติปูตานนท์999ดีไซน์อันนี้ก็เป็นแฟนคลับนะครับหลานเจ๋วคุณสมศรีมะราศีอรุณมนตรีแก้วปัญญาโอ้หลายคนครับคันนี้อ่านขึ้นที่บ่คูครับจ้าถอครับ
ครับ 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 ครับผมก็
เมื่อนี้เขามีข่าวเข้านะครับอันนี้ขอหวยจะออกไปเนี่ยวันลิ้นชำราบเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
นะครับบัดนี้มาเบิงนกแอร์บินชนนะครับนกร่อนลงฉุกเฉินนะครับหอบังคับการการบินท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีได้มีการรับการติดตั้งจากหอเที่ยวบิน DD 7805 DD 7805บ่เป็นใบหวยได้จ้าเถอะ <laughs> สายการบินนกแอร์ครับบินเส้นทางบินจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ปลายทางสนามบินดอนเมืองกทมเพื่อขอลงฉุกเฉินที่สนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินชนนกอย่างกระทันหันแม่งนกแอร์ตำนกอีหลีอ่ะ
ครับ
นกแอร์ตำนกเอี้ยงใช่ไหมเนี่ย
นกแอร์ตำนกเอี้ยง
นายอัตพรเนื่องอุดมครับผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าจังซี่ครับเที่ยวการบินของนกแอร์ DD 7805 เป็นเครื่องโบอิ้ง 738 เป็นเครื่องโบอิ้ง738บุ้ยขึ้นเนียนแต่ละมาได้ออกจากท่าอากาศยานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเวลาประมาณ
<laughs>
7:40 น.พร้อมด้วยผู้โดยสารแล้วก็มีลูกเรือประมาณ139 คน139 คน
139
มุ่งหน้านะครับปลายทางไปที่สนามบินดอนเมืองจนกระทั่งตัวเครื่องยนต์นะครับได้ชนกับฝูงนกบ่ทราบชนิดเจ้าว่านกอีหยังวะเป็นฝูงเนี่ยนกเป็นฝูงเลยเด้
นกเป็นฝูงก็คือสินกเอียงมง
มาเป็นฝูง โอ้ยนกเอียงมงมันบ่เป็นฝูงหลายปานนั้น
นกกระจิบนกกระจิบ
สงสัยนะครับนกเป็นฝูงไม่ทราบชนิดกัปตันประจำเครื่องจึงตัดสินใจติดต่อกับหอบังคับการบินท่าอากาศยานจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อขอจอดฉุกเฉินต่อหน่อยต่อหน่อยต่อหน่อยมีเหตุด่วนมีเหตุด่วนเครื่องบินข่อยตำนกเครื่องบินข่อยตำนกขอหมกจอดเนี่ยเดี๋ยวนี้เครื่องบินข่อยเอียงแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องบินข่อยเอียงเลี้ยวย้อนนกฝูงนี่แหละว่าท่านว่า
เฮ็ดให้ผู้โดยสารตกใจ
ตกใจแล้วเนาะ
ครับผมคิดฮอดหน้าพ่อหน้าแม่
ว้ายตำลูกโป่งนี่ข่อยมันย่านคักกันเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องบินเห็นลูกโป่งนี่บ่ได้เห็นนกกระยาน
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามเกิดความวุ่นวายขึ้นระหว่างการรอเปลี่ยนเครื่องนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่สายการบินนกแอร์ก็ได้เปลี่ยนแจ้งเปลี่ยนผู้โดยสาร
ครับ
นะครับให้มารับสัมภาระนะครับยื่นความจำนงเดินทางไปต่อเที่ยวบินปกตินะครับ <coughs> ว่าจะเป็นสายการบินของนกแอร์ที่ออกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสร้างความไม่พอใจให้กับผู้โดยสารที่รอเปลี่ยนเครื่องมันก็ธรรมดาพี่น้องต้องเห็นใจครับคือหนึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุเข้าถึงกับเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเห็นใจเจ้าหน้าที่การบิน
ครับผม ครับ
แต่ว่าก็เห็นใจน้องนกแอร์ที่บริการเห็นไหมเหมือนแล้ว
ครับ อย่าไปงุดหงิดนะครับค่ะมันไปได้เพิ่นก็ไปเท่าใดอันนี้มันตำนก
ครับผม ครับ มันชนนก
มันชนนก
มันตำนกมันชนนกมันจะไปได้อย่างไรอ่ะ
มันก็ต้องขอลงฉุกเฉิน
เราจะเอาแต่ใจตัวเองอ่ะ
ไม่ได้นะครับ
คุณจะคิดอย่างนั้นได้อย่างไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อย่าไปหงุดหงิดนะครับ
ครับผม
เพิ่นพาไปก็ไปเพิ่นพาลงก็ลง
แมนอีหลีแล้วเขาว่าเขาเอื้อนกัปตันเนี่ยเนาะ
กัปตัน
ถ้าสมมติว่าเขากัปตันนี่บ่มักหนังหนาจ้าเถาะบ่มักหนังหนาจ่าพงนี่เขาสามารถบ่บินก็ได้เด้
ครับ
เขาบอกว่ามันอาจสิกระทบกระเทือนจิตใจบินไปแล้วอาจจะเฮ็ดให้เครื่องบินตกก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมคิดว่าจรรยาบรรณของกัปตันของเอนกแอร์เนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
บ่ว่าจะเป็นสายการบินแอร์เอเชียหรือยังก็แล้วแต่ผมว่าเพิ่นมีจรรยาบรรณในทางวิชาชีพเพิ่นอยู่แล้วเชื่อเพิ่นเถอะครับพี่น้องครับ
ครับ ถ้าไปเจอกัปตันจิ๊บเนี่ยพวกเจ้าสิหนาวตบนักพร้อม
เอียงก่อนเอียงก่อน
กัปตันจิ๊บ
กัปตันจิ๊บเป็นไง
นักตบมือสาวไทยได้บอลเลต
โอ้ กัปตันจิ๊บวอลเลย์บอลสาวไทยโอ้มันคนละกัปตันเนาะ
<laughs> อย่าไปเถียงครับ
อย่าไปเถียงเล่า
ท่านไปเจอกัปตันจิ๊บนี่พี่น้องอย่าไปเถียง
ตบหนักกันว่า
เฮ้ยครับยิ่งอีอ่อนอุมาแล้วแห่งคักครับ
อ่อนอุมา
คุณอ่อนอุมา
น้องอ่อนอุมา
เอาขอเอิร์ดอีบอกหนึ่ง
อันอ่อนอุมาอันนั้นมันเมียเจ้าแล้วนั่นน่ะอันนี้น้องอ่อนอุมาเบอร์ 6อันนี้ข่อยมักเนี่ยอ่อนอุมาเบอร์ 6เนี่ยตบเจงที่มาเลไทย
ครับผม ครับ ครับ
แต่ว่าข่อยมักอันพูดได้ไหมหวานใจข่อยไหมอันเบอร์จิ๊บจ๋ามไหมเว้ยหวานใจข่อยไหมเบอร์จิ๊บจ๋ามไหม
นุสลา นุสลา นุสลาสารคาม
เจง
ครับ
แล้วก็ขอส่งเสริมชื่นชมนักกีฬาไทยปลื้มจิตเบอร์5
ปลื้มจิตเมืองแคน ปลื้มจิตเมืองอุดร
เบอร์โอ้ยเพิ่นจะเอาเมืองอุดรน้ำเจ้าบ่ปล่อยให้น้องนุ่งเขาโตเจริญเติบโตไปในสิ่งที่ดีได้เพียง
ครับ
ปลื้มจิตเบอร์5เนาะ
ปลื้มจิตเบอร์ 5
น้องอ่อนอุมาเบอร์ 6อนุสราเบอร์
ครับ เบอร์ 13
13เบอร์4 ซึ่งมาจากสโมสร
ทัดดาวบุษยาทัดดาว
ขอนแก่น
ทัดดาวน้องทัดดาว
จากลีกน้อยๆขึ้นมาเป็นลีกใหญ่เพราะฉะนั้นกีฬาเป็นยาวิเศษกีฬาสร้างคนในจ่าถอ
ครับทัดดาว ครับ ครับคนสร้างชาติ
ครับผมเชิญจ่าถอครับ
ครับผม คนสร้างคนให้เป็นคนนะครับคนสองคนนี่ก็สร้างให้เป็นสาม
ครับ กีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ฮ่าให้
ครับ
ลูกบอลมาหัวละหัวโมงลูกบอลมาโด่งไหนรีบถอยลูกบอลมาแบกแบกแค่เตะลอย
เออ
ลูกบอลมาค่อยๆต่อยให้ประตูชอไอชอประตูจับได้เตะส่งไปเลยเหือแล้ว
<laughs> ฮ่าให้ครับมาเบิ่งข่าวร้อนกันบ้างครับพี่น้องครับข่าวร้อน
เฮ้ยอย่ามาไกลข่อยนะมันจะฮอน
ครับฮ้อนแท้ๆครับพี่น้องครับ
ฮอนแท้ๆปะ
ไฟไหม้สวนจตุจักรพลาซ่าเฮ้ยร้านค้าวอด16ห้องครับพี่น้องครับอันนี้ข่าวร้อนแน่นอนนะครับ
ฮอนแท้เนี่ยเข้าเนี่ย ข่าวร้อนแน่นอนเลยปะ
เวลา ตี 2ครับตี 2ของเมื่อคืนนี่แหละครับวันที่1กันยายนครับร้อยตำรวจโทสุนทรครับรตท
ครับ
ว่าเป็นลักเธอเท่าติ๋มเลยครับเด้อ
บอร้อยตำรวจโท
ร้อยตำรวจรตท
ถูกต้อง <laughs> รอดทอ บ่แม่นละ
ว่าเป็นลักเธอเท่าติ๋มนะครับ
บ่แม่น
อันนี้ร้อยตำรวจโทนะครับสุนทรท่องมานี่นะครับพนักงานสอบสวนสืบสวนสน.บางซื่อรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ครับภายในศูนย์การค้าสวนจตุจักรพลาซ่าถนนกำแพงเพชร2ครับพี่น้องครับแขวงเขตจตุจักรครับ
ครับ
ไปตรวจสอบพร้อมประสานงานรถน้ำครับจากสถานีดับเพลิงไกลเคียง10คันรถพยาจา
ครับ
ที่เกิดเหตุครับเป็นร้านค้าแบ่งให้เซาเป็นห้องอยู่บริเวณโซนซี่ระหว่างซอย1กับซอย2ซึ่งเป็นโซนจำหน่ายสินค้า
ครับ
จำพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านครับพยาจาโอ้เสียดายเด้ไฟไหม้ก่อนท่านนี่
ครับ ก็ท่านเจ้าซื้อเหมาเลยมั้
ก็สั่นกว่าสิไปเบิ่งอยู่
ถ้าไฟบ่ใหม่เจ้าไปเหมาเลยโอ้ยเสียดายจ้าเถาะบ่ได้เหมา
ไปเมาครับไปเมา ครับพบแสงเพลิงครับพี่น้องครับกำลังลุกไหม้อยู่บริเวณด้านบนของหลังคาลุกลามลงมาลานคาสันล่างอย่างรวดเร็วครับเจ้าหน้าที่จึงระดมน้ำฉีดสกัดเพลิงไว้ได้ครับพี่น้องครับโดยใช้ประมาณ30นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงนั่นเบื้องต้นกับพ่อว่ามีร้านค้าถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมด16ห้องครับพี่น้องครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดทางด้านร้อยตำรวจโทสุนทรครับเพิ่นก็กล่าวว่าจากการสอบสวนสืบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงปิดให้บริการว่าสันเพิ่นว่าไม่มีใครอยู่ในบ่มีผู้ใดอยู่โดยผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าเหตุเพลิงไหม้บริเวณหลังคาเป็นช่วง
โอ้เสียดาย
ตรง กลางของร้านค้าที่ถูกเพลิงไหม้แต่กับว่าทราบ ห้องต้นเพลิงครับว่ามันไหม้มาแต่ไสนะครับแต่ว่ากสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเจ้าของร้าน
ครับผม ครับผม สันนิษฐานว่า
ไปเฮ็ดข้าวกินรอบดึกครับไปหุงต้มไปทอดไข่เจียวกินรอบดึกแล้วก็ลืมปิดแก๊ส
นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ
สันนิษฐานด้วยนี่
เตารีดก็เช่นกันเนี่ย
ครับ
ลังเสียเสียบปลั๊กเตารีดน้องโต้งข่อยเนี่ยถ้าแกตาตีตาลานไอ้ข่อยเสียบปลั๊กเตารีดไว้
ครับ
เป็นหยังก็เสียบปลั๊กเตารีดไว้ข่อยรีดผ้าเอาเมียตัวไปใส่เขาป๋าผมแล้วว่าท่านว่าเพิ่นก็เลยได้รีดเองท่านว่าน้องโต้ง
ครับผม รีดเอง
บัดนี้เต้นตาตีตาลานไปถอดปลั๊กถ้าถอดบ่ทันไฟไหม้นะครับ
ครับ
เตารีดนะครับแต่ว่าตู้เย็นบ่เป็นหยัง
ครับ
เตารีดสำคัญหม้อหุงข้าวมันยังกัดเองอยู่เนี่ย
สาวกาฬสินธุ์หักอก
นี่แหละ คือถ้าเสียบแล้วมันต้องรีบถอดเพราะว่าเตารีดเนี่ยบ่ถอดบ่ได้
ครับ เพลง
ไม่
เพลงเขาไล่การกับเปิดให้ไอ้ายกระท่อนกระแท่นเพราะว่าสาวกาฬสินธุ์หักอกเพิ่น
หักอกเพิ่น
จ้าตรง
ว่าสิแต่งงานนำพอไปฮอดแล้วเขาเหลียวเบิ่งโอ้ยว่าซั่นว่ามาเป็นตาเฮ็ดเวียกบ่แข็งแต่ว่าเอ็นน้อยแท้บักหลาว่าซั่นว่าเขาก็เลยบ่เอาซ้ำ
เออ ครับ บ้านอยู่ใกล้ๆกันกับบ้านพี่ปุ๊รัชดาพรล่ะ
น้องโต้งข่อยนี่อีหลีแล้วนะครับไปเบิ่งอีหลีแล้วเราบ่เหมาะสำหรับสิแต่งกับแม่หญิง
เออ
เพราะว่าเพิ่นมักเพศเดียวกันนั่นคือจังสิเป็นครูสร้างครูสมอีหลีน่ะดวงเสาโต้งมันแต่งอีกกับผาอีกเสียข่อยรถบ่ได้อยู่เพราะฉะนั้นเอาเพศเดียวกันเว้ยนะ
เออ ครับผม ต้องแต่งกับผู้ชาย
อ่ะ มาเบิ่งตรงนี้นะครับยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่าท่านว่า
ผู้บ้าน
ยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาเลยยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับจังหวัดยะลาเสียชีวิตคาร้านน้ำชา พันตำรวจเอกอุทัยทิพย์เสภาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรามันจังหวัดยะลาได้รับแจ้งว่ามีคนยิงกันเสียชีวิตในพะเยา
อืม ครับ
อยู่ภายในเพิงร้านขายน้ำซ่าไม่มีบ้านเลขที่นะครับบ้านตูกูหมู่ที่2ตำบลยะตะอำเภอรามันก็เรียกเฝ้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารและก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับในที่เกิดเหตุก็ไปพบศพของนายอับดุลรอดออับดุลดอรอแมะนะครับดีมูและนะครับอายุ37ปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบหรือผรส.นะครับอยู่บ้านเลขที่32หมู่5ตำบลยะตะอำเภอรามันถูกยิงด้วยปืนบ่ทราบชนิดเข่า ล่ำโตแล้วก็เข่าหัวน้ำเข่าโตนัดหนึ่งเข่าข้ออีกนัดหนึ่งนอนเสียชีวิตไว้บ่ผิดตัวแล้วก็เต็ม
ยิ่งผิดโต
เปี่ยมเลย <laughs> แล้วครับนอนจมกองเลือดน่าสงสารครับพี่น้องครับน่าสงสารน่าเห็นอกเห็นใจแล้วครับสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายอับดุลรอแมะผู้ตายนะครับได้ขี่จักรยานยนต์มาจากบ้านพักเพื่อจะไปซื้อของที่ร้านน้ำซ่าในขณะที่กำลังเดินทางเข้าไปในร้านนะครับก็ได้มีคนร้ายจำนวน2คนขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่ทราบยี่ห้อบ่ทราบสีนะครับแล้วก็บ่ทราบหมายป้ายทะเบียน
เออ
มาจอดอยู่บริเวณนั้นแล้วก็ยิงต่ำใส่เลยเฮ็ดให้เสียชีวิตก่อนจะหลบหนีเข้าไปอย่างรวดเร็วส่วนสาเหตุตำรวจก็กำลังติดตามอยู่ก็ขอให้กำลังใจตำรวจให้เฝ้าจับผู้ร้ายมาลงโทษเร็วๆก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับขอแสดงความเสียใจน้ำครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับใจเย็นๆครับพี่น้องพิษแมนแลนเพียงจังได้กะยาไปข่าไปแกงกันครับผมโซสีครั้งหนึ่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาหน้าครับอย่าคืดสั่นนะครับทุกปัญหา
ครับ แม่น แม่อุ้มท้องมา9 เดือน
ครับทุกปัญหามีทางออก
สงสารครอบครัวเขาพร้อม
แน่นครับ
ทุกปัญหามีทางออกถ้าแก้ปัญหาทางออกไม่ได้แก้ยังไง
ออกมาทางเขาแล้ว
ออกมันทางเข้าเลยใช่ไหมแก้ไม่ได้ก็ออกมันทางเข้า
นะครับมื้อนี้นะครับก่อนสิจากกันไปนะครับกสิมีซุปเปอร์กรีนนะครับฝากไว้ด้วยหน้านี้หน้าฝนนะครับไม่มีแดดนะครับเอาไปซักแล้วนะครับผึ่งอยู่ในห้องก็ได้นะ
ครับผม เอาไปตากแดดเอาไปผึ่ง
ถ้าไม่มีแดดก็ผึ่งอยู่ในห้อง
ก็ผึ่ง
ครับผึ่งอยู่ในห้องนี่ไหม
โอ้เขาเรียกผึ่งนี่นะเนาะเขาเผอิญตากเลย
ครับกินจะไม่อับครับพี่น้องจะหอมหวนนะครับครับพอซุปเปอร์กรีนเท่านั้น
กินจะไม่อับจะหอมหวน ซุปเปอร์กรีนนี่แหละครูสอนบอกว่านักเรียนเด็กชายแดงเสื้อไปไหนมันเปียกเอาไปตากแดด
ครับ ครับ
ที่หลังอย่าว่าตากต้องเรียกว่าผึ่งเพราะวิชาสังคมศึกษาวะเนี่ย
ครับผม
ผู้กอบกู้เอกราชให้กับประเทศไทยคือใครวะท่านว่าสมเด็จพระเจ้าผึ่งสินมหาราชครับท่านเด็กน้อยลุกขึ้นบ่แม่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอ้าคุณครูยังบอกผมว่าผึ่งให้แปลว่าตากตากแปลว่าผึ่งมันคนละอัน
ครับ ครับผมแล้วก็ฝากความคิดฮอดไปหาป้าคุณหารลุงชาญนะครับสบายดีหรือเปล่านะครับ
ครับ พี่ติ๋ม
พี่ติมไหนติมบิวตี้นี่เหรอ
นะครับ พี่ติ๋มข้างล่างนะครับแล้วกับพี่
ติมทางล่าง พี่ไหน
ที่เห็นกับเขามาสู่ห้องกินนี่ดี
พี่จิมครับพี่จิมครับวันไม่เกินอีก2
พี่จิ๋ม ครับผม
วันนะครับจะทำกับข้าวมาเลี้ยงกับพนักงานฟ้าวันใหม่นะครับพี่จิมนะครับและก็พี่น้องอยู่ทางห้วยแถลงนะครับบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่
ครับ ครับผม
ไอ้ไส้ผมนี่แหละครับแล้วก็เซี่ยวเฮยเกยหักผมขึ้นฮอดคือเก่าขึ้นฮอดขึ้นถึงคือเก่ามื้อนี้ได้เวลาอำลาพระจากบ่พญาจา
ครับผม ครับ คอจิฟ้อนแหละ
ครับ
ขอขอบคุณพี่นเรศประสันว่าพี่นเรศกับเบิ้งรายการเท่าอยู่อ่ะบัดนี้ฟ้อนครับ
ครับ ครับขอบคุณทุก SMS ครับสวัสดีครับ